เอ
นี่แกใช้ของฉันหมดอีกแล้วใช่ไหม
ของงานมั้ง
นี่แกจะอย่างนี้จริงๆใช่ปะ
เอาอะไรอ่ะ
เมื่อวานเขาว่าใครกินชิ้นสุดท้ายจะได้แฟนหล่อ แต่พอฉันเผลอไปแป๊บเดียว
น้องน่ารักอ่ะ
แกก็มาแย่งไส้กรอกของฉัน ส่วนมะรืนตอนเที่ยงคืน14 นาที แกมาแย่งผ้าห่มของฉันไป ส่วนตอนนี้ ก็นั่นไง เสื้อผ้าฉันแกก็ใส่อยู่นี่ไง
แกเนี่ยจำละเอียดดีจริงๆเลยนะ
แหม แกก็เนียนตลอดเลยเนอะ
ก็ฉันเนี่ยเห็นแกใช้ ABONNE แล้วก็ผิวสวยจนผู้โหวตใช่ไหมฉันน่ะก็เลยอยากจะผิวสวยเหมือนแกบ้างอะ
เนี่ย ABONNE หมดแล้วฉันจะทำยังไง ฉันจะใช้อะไรขัดผิวแล้วฉันต้องไปนู่นไปนี่ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกหยุดบ่นฉันได้แล้วเอางี้แกรอฉันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันมา อ่ะเนี่ย
นี่แกไปซื้อมาจากไหนอ่ะทำไมไวขนาดเนี้ย
แกไม่รู้หรอว่าตอนนี้เนี่ย ABONNE เนี่ยเขามีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้างล่างตึกกลางซอยหน้าปากซอย2ซอยถัดไป3ซอยถัดไปซอยไหนๆก็มี
หูนี่แกได้ค่าโฆษณาปะเนี่ย
ก็ของเขาดีขนาดนี้ฉันโฆษณาฟรีให้ก็ได้ไปแกอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกทำไมไวขนาดเนี้ย
ABONNE มีขายที่เซเว่นและวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
แกเอาของฉันอีกแล้วนะ
ABONNE สวยใส ง่ายกว่าเยอะ